สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชน ทุกคนทุกท่าน วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ คลิปวิดีโอนี้จะมาอัปเดตบรรยากาศที่หรรษามากๆเมื่อคืน ทั้งในเรื่องของ Fed Panel Discussion นะครับ ลุงเจริญไปสนทนาในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจ แล้วก็ในเรื่องของประชุมเพดานหนี้เมื่อคืนนี้ก็มีไฮไลท์ออกมานะครับ เป็นคืนที่ผมว่าฮาที่สุดในไตรมาสนั้นเพื่อน
Thank you, Trevor.
ก็เมื่อคืนนี้สี่ทุ่ม
Um,
เวลาไทยนะครับลุงเจริญ
so first of all, let me say this, this conference is a very
ออกมา Panel Discussion กับอดีตประธานธนาคารกลาง คุณเบนเบอร์นากี้ ท่านเป็นธนาคารกลาง หรือเป็นประธานธนาคารกลางสมัยรัฐบาลของประธานาธิบดีบารักโอบามา ก็สองคนกำลังคุยกันโดยรวมเนี่ย ไม่ได้คุยในเรื่องที่ดีต่อตลาดหรือเลวร้ายต่อตลาดนะครับ แต่ลุงเจริญบอกว่า ประชุม Fomc ครั้งต่อไปเนี่ยเรายังไม่ได้ตัดสินใจนะ เรายังไม่ได้มีบทสรุปว่าเราจะปรับขึ้นดอกเบี้ยหรือจะ pause ดอกเบี้ย ตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรออกมาจากองค์ประชุม คุยกันไปคุยกันมาประมาณสี่ทุ่มสิบห้านาทีเวลาไทย ตลาดพุ่งแบบเขียวขจีเลย ตลาด Bitcoin นี่พุ่งแบบ ประมาณเสาไฟฟ้าหน้าบ้านนะครับ แท่งสีเขียว หลังจากที่ลุงเจริญพูดคำนี้นะครับ ท่านบอกว่า rates may not have to rise as much as expected to curb inflation นะครับ ประมาณว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยสูงๆเนี่ย เพื่อที่จะเอาตัวเลข inflation ลงมา มันอาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ท่านให้เหตุผลประมาณว่า ตอนนี้ธนาคารก็ต่างค่อนข้างเข้มงวดในเรื่องของการปล่อยกู้นะครับ นโยบายหรือเงื่อนไขของธนาคารตอนนี้หินมากๆ และตรงนี้เนี่ยการปล่อยกู้ที่ยากเนี่ย มันอาจจะช่วยดึงตัวเลข inflation ลงมา ไม่มากก็น้อย ท่านพูดประมาณนี้ ตลาดชอบคำนี้มากๆนะครับ ส่วนที่เหลือก็ เป็นประเด็นเรื่องเดิมๆนะ คุณเบนเบอร์นากี้อดีตประธานธนาคารกลางแกก็ออกมาเหมือนกับเห็นด้วยกับลุงเจริญนะ แกพูดประมาณว่าตัวเลข inflation ผมว่าก็ยังสูงนะ แล้วก็คนอเมริกันตอนนี้อาจจะรู้สึกเป็นครั้งแรกของวิกฤต inflation นะ ข้าวยากหมากฝรั่งแพง ผมคิดว่าการตัดสินใจของธนาคารกลางเนี่ย ตัดสินใจพลาดไม่ได้นะ ถ้าเราพลาดเนี่ย อนาคตเราจะกลับมาแก้ไขปัญหานี้ค่อนข้างยาก อาจจะทำให้ธุรกิจห้างร้านและครอบครัวคนอเมริกันเนี่ย ได้รับความเจ็บปวดมากกว่านี้ blah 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 เขาก็คุยกันไปนะครับ ปรากฏว่าอะไร ลุงเจริญกับคุณเบนบานากี้กำลังคุยกันแบบเข้าด้ายเข้าเข็ม มี breaking news ออกมาเป็น breaking news ที่ทำให้ตลาดหัวทิ่มนะครับ ข่าวด่วนตัวแทนฝั่ง Republican เดินออกจากห้องประชุม หลังการประชุมเพดานหนี้คุยกันไม่ลงตัว ฝั่ง Republican มองว่าจุดยืนของ Democrats ไม่มีเหตุผลนะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนประชุม จี เซเว่น อยู่ญี่ปุ่น พอรู้ข่าวนี้ปุ๊บ ท่านตอนแรกจะมี Gala dinner นะครับ ท่านก็ปรากฏไม่ได้กินปลาดิบเมื่อคืน วิ่งออกมา video conference คุยกับตัวแทนเจรจาฝั่งเดโมแครต ก็พอข่าวนั้นออกมาปุ๊บ ตลาดหัวทิ่มแบบ โอ้โห ไก่ไม่มีหัวนะครับ แดงลงมาสาย long สาย short เมื่อคืนหลายคนกำลังคิดว่าจะเปิด position ดีไหมปรากฏเปิดเบียร์แทนนะครับ เป็นคืนที่ไบโพล่ามากๆเพื่อนๆในเรื่องของประชุมเพดานหนี้ ตอนหลังก็กลับมาประชุมกันต่อ ตลาดก็กลับมาทรงๆต่ออพอประชุมเสร็จเนี่ย ทั้งตัวแทนฝั่งเดโมแครตฝั่งริพับลิกันออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อข่าว และเป็นการออกมาให้สัมภาษณ์แบบ ค่อนข้าง bullish นะครับ ทั้งสองเนี่ยออมองว่า ดีแล้วที่ไม่เห็นด้วย ดีแล้วที่เห็นต่าง มันแสดงให้เห็นว่าการประชุมมีความคืบหน้านะครับ แต่เพื่อนๆนึกภาพ ถ้าเมื่อคืนผมเป็นเลขาแบบตัวแทนประชุมหรือเป็นแบบรปภหน้าห้องเนี่ย แล้วนึกภาพตัวแทนฝั่ง Republican เดินออกจากห้องประชุม เพดานหนี้ซึ่งเป็นวิกฤตที่แบบเรียกว่าใหญ่ที่สุดในศตวรรษก็ได้นะครับ แต่เนี่ยเดินออกมาปุ๊บ พอข่าวออกมาหัวทิ่ม ถ้าผมเป็นรปภผมตั้ง short ทันทีนะครับ เห็นตัวแทนเดินออกมาเนี่ย ก็ว่ากันไปนะครับ ฝั่ง ตัวแทนทั้งฝั่งเดโมแครตและฝั่งริพับลิกันเนี่ย ความกดดันค่อนข้างสูงนะครับ ไม่อยากจะให้อะไรมากไป เกิดประชุมเสร็จ สมาชิกพรรคอาจจะด่าได้ทำไมไปยอมเดโมแครตทำไมไปยอมริพับลิกันนะครับ ก็ ลุ้นไปด้วยกัน ข่าวที่บอกว่า อาทิตย์นี้หรือวันอาทิตย์เวลาสหรัฐอเมริกา หรือประมาณค่ำคืนวันอาทิตย์ เวลาไทยเนี่ย อาจจะมีข่าวดีอาจจะมีการประนีประนอมกันได้นะครับ หรือไม่อาจจะต้นสัปดาห์หน้า ถ้ามี breaking news นั้นออกมาว่าเขาตกลงกันได้ ผมเชื่อว่าน่าจะช่วยตลาดคริปโตนะครับ เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม